สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมมื้อนี้ค่ะ มีลูกทีมโป่งอีกนอหนึ่ง <laughs> มีลูกทีมเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะคะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวให้น้องปามี่แนะนำก็แล้วกันอาจจะสวัสดีแนะนำตัวเองก่อนเพราะว่า เอฟ ซี จำเจ้าบ่ได้แล้ว เอาพูดรายงานตัวใหม่ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปามี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้
<laughs>
มากับใครคะ มีใครมาด้วย
มากับหยกค่ะ
หยกลูกใครคะ
ลูกพ่อชัยค่ะ
อ๋อ หยกลูกพ่อชัยนะคะ ลูกลูกลูกบ่าวชัยเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่
หรือว่าเป็นใครเป็นพี่เป็นอะไรไหม
นี่เป็นพี่แต่เกิดพศเดียวกันก็ต้องเป็นเพื่อน
อ๋อ เป็นเพื่อนกันนะคะท่านผู้ชมไซส์เดียวกันค่ะท่านผู้ชม <laughs> ไซส์เดียวกันนะคะนี่แม่แม่นบอสูงซ้ำกันบ่นี่
ไม่รู้
บอลูนะคะ ตอนนี้เจ้าหิวแม่นบอ
ใช่
หิวนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้พาน้องปามี่ไปถ่ายคลิปนานมากนะคะท่านผู้ชมหลายคลิปแล้วเนาะปามี่เนาะแม่นบอเอ่ออุ้ยจำไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมจำจำไม่ได้เลยแล้ววันนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาขอโชคขอลาภที่ต้นมะกล่ำตาแดงนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านบ้านนุ่มอามนะคะท่านผู้ชมสิมาขอโชคขอลาภต้นมะกล่ำตาแดงใช้อัน แล้วก็สองคนนี่แหละแมนบอไปหยิบเลขทูปมาแล้วใช่ไหมใครหยิบ
อืม
ให้เอาเอามาเอามาเอามามึงไหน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 หยิบเลขทูปมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
อืม
แบบว่าน้องนาไม่ได้บอกก่อนนะคะ เพิ่นเพิ่นพากันไปหยิบมาเองนะคะท่านผู้ชมเลขทูปวันนี้จะจุดเลขทูปเนาะแล้วก็เขย่าเซียมซีเนาะปามี่เนาะมื่อนี้ขอสองอย่างนี่ค่ะเลขทูปยังไม่ได้จุดนะคะนี่ เป็นทูปของอ่าเหมือนพญานาคเลยเนาะปามี่เนาะรวยรวย
อาจจะพนักงาน
หรืออัน อีหยังก่อค่ะ ที่เป็นยักษ์นะแม่ค่ะจำไม่ได้เรียกว่าอะไรลืม
ไม่รู้
อืมนะคะท่านผู้ชมของขอของงวดวันที่สิบเอ้ยวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะท่านผู้ชมกับต้นมะกำตาแดงเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ได้มากแล้วก็ต้นมะกำนี่บ่ได้มากขอโดนแล้วหลายงวดแล้วนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี มี เอฟ ซี เอ่อบอกมานะคะ ให้มาตามต้นมะกำหน่อย คุ้นๆจังข้างหลังเหมือนหนุ่มอาร์มจังค่ะหนุ่มอาร์มนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่เฮียนหนุ่มอาร์มนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นกะเฮ็ดอีหยังของเพิ่นบุแต่ว่าน้องน้ำก็สิมาขออยู่อยู่นี่ต่างหากนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปดูกันมื้อนี้สิให้ ปามีบอกเขย่าเซียมซี่เนาะเพราะว่าปกติมาขอที่นี่ถ้าขอกับน้องปามี่นะคะท่านผู้ชมก็คือให้น้องปามี่เขย่าเซียมซีเนาะหวายอุ้ย
เลยเนาะ
โยกเนาะโยกใช่ไหมก็จำพิษจำถือเนาะค่ะพี่นึกว่าคนนี้ชื่อหวาย แต่ไม่ใช่เนาะชื่อหยกนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ก็เดี๋ยวสิมาหวายมาขอน้ำกันดีละค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเอาฝากช่องให้นะ
ช่องทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ช่องพี่ก่อน ค่ากินนี่พูดหนึ่งกับค่ากิน ต้องเพจเอาบัตรนี้เอา เอา <laughs> วันนี้จะมีมุกเล่นไหมคะเนี่ย อ่ะโอเค
ช่องน้องน้ำ Channel ช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องมาวิน
ค่ะ
Channel ช่องบ่าวแพ็ก Channel ช่องป้าต่อยคนมีเซนส์ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมค่ะ
ค่ะพ่อตรงไหนคนเดิมพูดว่าไงคะ
นั่งนั่งนั่ง
เพชรอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้น้องปามีไปหาน้ำกินก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาเตรียมของกราบไหว้กับต้นมะกล่ำตาแดงนะคะ หรือว่าอัน อัน พอลุงปอมนะคะปูปอมนะคะท่านผู้ชมนะไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะ
กินอีกแล้ว
กินอีกแล้วนะคะเพิ่นทวงกันจะกินอีกแล้ว อันนี้อันนี้น้องยกเป็นคน จับมามันบอหยิบมาใช่ไหมอันนี้คือน้องหยกหยิบมาเสียเสียปามีขยาวเซียมซี่เนาะค่ะว่า
ใช่
เพิ่นต้องเขย่าอยู่แล้วละแม่นบ่เจ้า
ใช่แล้ว
โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเตรียมของ
เสียงใครแปลกๆนะ
เสียงใคร
เสียงงูอาย
เสียงเหมือนอุ๋งอายเลยอ่ะเธอว่าใช่ไหมปามี่พี่ว่าใช่นะ
ใช่
เนาะมันนี่ล่มเนาะค่ะ มันนี่ล่มคือฝนติดตกเนาะปามี่เนาะ
เทียน ถูกไหม
เทียนจุดจุดอยู่จุดเป็นบ่
เป็นให้ไฟ
ปามีจุดเป็นบ่
แต่กูไฟลวก
เออไฟสิลวกเด้อเธอ หลอดนมบ่มี
อ่ะอันนี้คนละอันเหรอ
ไม่ใช่เธอเธอแกะนี้แกะนี้ เออนับเก้าดอก
แกะตรงไหนนะ
แกะเลย
แกะไม่เป็นตรงข้างในตรงนี้เลย
เดี๋ยว จุดเทียนก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดล่ะ ใครล่ะเธอ
คนใครก็ไม่รู้แต่รู้จักว่าเขาเป็นกระเทย
อืม ต้นมะกล่ำ ตาแดงเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ได้มาขอ หลายงวดแล้วนะคะ
แค่นี้ แค่ได้แล้ว ได้ต่อ
ไม่ได้มาขอหลายงวดแล้ว
ชี้จะพูด เอ๊ะ ฉีกออกเลย
เดี๋ยว จุดธูปไว้เลยนะคะอันคาสิปักอยู่นี่ก็คือสิเมืองบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมหมองปักธูป ต้องปักเดี๋ยวเดี๋ยวสิปักใส่กล่องนมนะคะท่านผู้ชมนะ ขอจุดธูปไว้ก่อน
ถือไว้
ค่ะสองสาวเพิ่นก็พากันเว้าอ้อมแอมอ้อมแอมกันอยู่ <laughs> โอ้ยปากวันนี้ก็ได้ได้เนาะปามีเนาะ
ใช่ อันนี้ของพี่น้ำนะ
นี่ไงของพี่ได้แล้ว
โอเค
ครบแล้ว
เดี๋ยวหนูจุดเอง
อืม
จุดตรงเทียนได้ไหม
มันสิไหม้ง่ายบ่ล่ะ
ไม่ได้
โอ้ยท่านผู้ชมล่ม
อุ้ยเทียนจะดับ
เดี๋ยวนะ พี่หาที่ปักธูปก่อน นี่ ปักไว้หันเลย เออ จุดได้ไหมล่ะ
ลองจุดดู
อืม
โอ้โหปามี่
อันนี้ยกอย่าจุดให้ จะดับไหมล่ะปามี่
ว้าวว้าวว้าวโอ้ยเจ็บ
ปามี่
เออมันดับแล้ว จุดแค่นั้น
มา
แล้วก็จุดเทียน
นี่ แหว เอาวางไว้ก่อนอย่าเพิ่งจุด
คนมันเหี่ยวมาก
พูดกับ เอฟ ซี หน่อยนะ เอฟ ซี ไม่เจอหน้านานเนี่ย คุยกับ เอฟ ซี หน่อย <laughs> ถามข่าว เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี สำบายดีบ่นั่นคิดฮอด คิดถึงปามี่กันไหมคะท่านผู้ชม ไม่ได้เจอปามี่นานมาก โอ้โห ควรทูบ
อีช
ปามี่ลอยสิ
กลางใช่ไหม
ปามี่เอาไปไว้ข้างนอกก่อน อือ
โอเค
เออ
หยัง เออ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 
อย่าปล่อยให้ฉันเสียใจ
อ่ะ
เทียนดับเทียนดับ
อะไร เทียนดับแล้ว
เทียนดับ
ปามี่ไป
พอ
อ่ะ มา นะคะท่านผู้ชม มา บอกกล่าว
อย่าว่ามัน
นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เก่า
อันยกเนี้ยมาพี่ เออ มันสิถือกัน โอเค ไปค่ะท่านผู้ชม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อ ปู่ป้อมต้นมะกำตาแดงมื้อนี้ลูกหลานน้องน้ำ Channel น้องปามี แล้วก็น้องยก กะได้มาจุดธูปนำน้ำนมน้ำแดง ดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ปู่ เพื่อที่สิมาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนำปู่แล้วก็มื้อนี้ ลูกหลานสิมาขอจุดเลขธูปแล้วก็สิเขย่าเซียมซีเด้อปู่เด้อ ให้ไปเข่าสามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ บ่ว่าสิเป็นเลขธูปหรือว่าเลขเซียมซี่เด้อปู่ก็ให้กับเผยให้เห็นเลยเด้อปู่ ของงวดหนึ่งของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ให้เข้าสามโตปังๆมี เอฟ ซี เพิ่นก็บอกให้มาตาม เพิ่นว่ามาย่ามใดกับเขาย่ามนั้นเพิ่นบอกให้ลูกหลานมาตามให้เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภถูกหวยรวยเบอร์ นำ งวดหนึ่งเต็มๆกันนะปู่บ่ได้มาหาโดน สาธุสาธุสาธุ นะ เฮ้ยฝากได้ไหม เอามา มันควร ควรถูก
ค้างมันจะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ขอเสียงตา
ใช่ไหม
สาธุ อ่ะ นะคะท่านผู้ชม โอ๊ยอ่านป้ามีแต่กดกล่องบ่นี่
กด
กดจริงไหม
เด้ง
เพราะว่าอันนี้ให้ป้ามีเพิ่นกดกล่องเนาะค่ะท่านผู้ชม อ่ะ บอกกล่าวเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็สิให้ ป้ามี เขย่าเซียมซี่เนาะค่ะท่านผู้ชม อ่ะป้ามีบอกกล่าวขอเลย จมปะขอเลยว่าจะเอออะไรยังไงอืมเนาะค่ะ เดี๋ยวขอเนี่ยไปเมืองกล่องก่อน ป้ามี่ขยับมาอีก เออ ไม่เห็นเธอเลย เธอมานั่งตรงนี้นี่ เออ นั่งกลางเลยนี่ เออ เออหันหน้าไปทางนี้ อ่ะ โอเค เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเซียมซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเฮ้ยออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ให้กันเมืองเอาตัวใด ฮะ
ห้า
ฮะ
ห้า ห้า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 
หมายเลขห้าค่ะท่านผู้ชม หมายเลขห้านะคะท่านผู้ชม หมายเลข หมายเลขห้าเนาะค่ะ อ่ะ หืม ไม้ที่สอง เอาให้เมืองก่อน ตัวไหน
ศูนย์
ศูนย์
ห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม ห้าศูนย์ ห้าศูนย์อ่ะ ออกมาแล้วไม้สุดท้าย เอาบอก เอฟ ซี เลยปามี่จัดไป
ห้าค่ะ
อ่ะ บอกทั้งสามใช่สามตัว
รวมกันเป็น ห้าศูนย์ห้าค่ะ
ห้าศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชม เกือบจะมอตองหาท่านผู้ชม
เกือบเป็นห้าหมดทุกตัวเลย
<laughs> เออเกือบถ้าเป็นห้าหมดทุกตัวต้องบอกว่าไง
ห้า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 
<laughs> นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นหาทั้งสามตัวกับตองหาเลยล่ะ
ห้าห้าห้า
อ่ะ เดี๋ยวรอเลขทูบนะคะ เลข ซี เอ็ม ซี ได้ดูไปแล้วนะคะน้องปามี่เขย่าได้ห้าศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะก็
โอ้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม
เกือบ
เป็นเพียงแนวทางซื่อๆหรอกค่ะท่านผู้ชมมาหาแนวทางให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นได้เบิ่งนำกัน
ไหม
ค่ะบ่มาเพิ่นก็บอกให้มาค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ได้มาไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรให้ให้ดับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเราได้จุดไปแล้วขันบ่มากะอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้มาตามมาขอต่ออยู่นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็บ่ได้มาหลายงวดแล้วคือว่านั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาแป้งมาลูบอืมไม่ได้เอาแป้งมาลูบนะคะน้องน้ำลูบบ่เป็นไหมเนาะค่ะแต่ว่าหมองเก้านี่หมองเก้านี่เพิ่นลูบไว้อยู่นี่เดี๋ยวสิมาส่องแต่ว่าก็กระจางไปแล้วล่ะอุ้ยตรงนี้ชัดมากเลยนี่นี่ปามี่เนี่ย
ไม่เอา
ควนควนถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมอ่ะมาสัมภาษณ์หน่อยจ้ะ
จ้ะ
หันหน้ามาค่ะ
จ้ะ
ค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะอันตื่นหรอไปค่ะ
ตื่นนะคะ
ตื่นแล้วนะคะเอ่อหายหน้าหายตาไปไหนมาคะช่วงนี้
ไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนเอ้า เอฟ ซี บอกเอ่อแล้วก็อ่า เอฟ ซี ถามว่ายังไม่ปิดเทอมหรอคะปามี่อะไรเงี้ย
ยังค่ะ
อ่ะปิดเทอมวันที่เท่าไหร่อืมคิดคิด
สามสิบ สามสิบเอ็ดหรือว่าสามสิบสอง
ฮะสามสิบสอง
ไม่รู้ ก็คือไม่ได้ละ
เดี๋ยวนะเธออ่ะเดี๋ยวเธอเดือนนี้นี่เดือนอะไร
เดือนมีนา
เดือนอ่ะพูดเต็มเต็มเดือนมีนาอะไร
มีนาคม
เดือนมีนาคมมีกี่วัน
ไม่รู้
มีจากมือยก
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดแล้วเธอบอกว่าเธอจะปิดเทอมวันที่สามสิบสอง
มาจากไหน
สามสิบสองมาแต่ใส่เนาะท่านผู้ชมเพิ่นสิได้แต่พออ่านป้ามีบอกว่าพี่น้ำหนูคงไม่ได้ปิดเทอมหรอกเพราะหนูปิดเทอมวันที่สามสิบสองพะนะท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิปิดเทอมวันที่สามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองมันบ่อ่ะปิดสามสิบเอ็ดซะ เอ้าคือสิปิดสากกับหมู่
ไม่รู้
หนูสอบยัง
ยัง
บ้านสอบบ่
สอบวันพฤหัสกับวันศุกร์
อืมเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่ทันปิดเพิ่นบ่ทันปิดเทอมห้องยกปิดไป นั่นยกปิดแล้วเพิ่นเรียนคนละโรงเรียนกันเนาะค่ะท่านผู้ชมห้องยกปิดแล้วเหลือห้องอ่านคุณปามีบ่ทันได้ปิดเนาะค่ะ แต่ก็บ่เสาบ่ต้องเสาไปมื้อนี้เลิกเรียนจักโมงนี่
สี่โมง
อ๋อสี่โมงเหมือนเดิมนะคะมีการบ้านไหม อ่านะคะท่านผู้ชมเพิ่นก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ชวนไปถ่ายคลิปอ่าแถวบ้านน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมกับว่าเป็นหยัง เอฟ ซี เพิ่นก็จำจำได้คือเก่าค่ะท่านผู้ชมจำได้คือเก่าด่านพอท่องแล นะคะเธอสูงขึ้นไหมเนี่ยโอ้ผ่า ผ่าก็ขาด
เล่นบอลเร่
เล่นบอลเล่ตีบอลเล่ก็เป็นเอาเล่นกีฬาอะไรเป็นบ้างเนี่ย
บอลเร่ตีบอล ตีแบด
ตีแบด เป่าเป่ายาง
เป่ายางเล่นไม่เป็น
เล่นบ่เป็น ควรควรขึ้นมาหาเฮ้าแต่อะนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเลขทูปไม่หมดยังมี่
ชาไม่เชพซูมาคริสขุนพล
อ่ะ เลขทูปไม่จะหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งอีกเครื่องโตนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปเมืองเลขทูปน้ำกันนะคะท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม ไป
อยู่มันแห้ง
ค่ะ ลมแห้งไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูปด้วยกันนะคะไปค่ะ
พัชวีมาคริส
ไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูปด้วยกัน
มาคริสขุนพลชุติวัฒน์วิยาจา
นะคะท่านผู้ชม เฮ้ย เลขทูปจะแตกเลยอ่ะปามี่
แตกแล้ว
ท่านผู้ชมเลขทูปสิแตกได้นั่นค่ะ เลขทูปได้อะไรปามี่เห็นไหม
เห็น
เป็นตัวอะไร
สี่สองเก้า
เป็น สี่สองเก้าค่ะท่านผู้ชมเลขทูป สี่สองเก้าหรือว่าสี่สองหกนะคะท่านผู้ชมทูบแตกด้วยนะคะนั่นแม่นบอปามี่เนาะ
ใช่
เห็นไหมขีดแดงๆตรงนั้นอ่ะ โอ้ยทั้งล่มท่านผู้ชม ทูบแตก อู้ล่มแห้งค่ะท่านผู้ชมล่มล่ม พูดนะ ลมมากนะคะวันนี้ หรือว่าฝนสิตกกับบ่หูเด้อค่ะนี่ พูนใหม่ใหม่กำลังเบิดใหม่เบิดแล้วล่ะ สี่สองเก้านะคะท่านผู้ชมหรือว่าสี่สองหกทูบแตกด้วย นะคะ
เลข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 เซียมซี
เลข เซียมซี ได้
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวซองหม่องเพิ่นลูบแป้งไว้ อ่านมา
ตึงหนึ่งยัง
มาเทื่อนี้น้องน้ำบ่ได้ลูบแป้งเด้อค่ะท่านผู้ชม เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ อ่ะ อันนี้หม่องห้อยเพิ่นลูบแป้งไว้เด้อค่ะนี่ ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนหรือเปล่านะคะ อืม
สามสี่เอ้ยอืมอืม
มึงดีๆก่อนค่ะ
โอ้ย ตุ๊กแกร้อง
น้องน้ำเห็นเป็น หืม
หรือแม่ว่า
เสียจ่อย
หรือแม่ว่าสี่สองแปดก็ได้นะ เลขทูปไง
โอ้ยควนเข่าตาท่านผู้ชม อ่ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนแต่ว่า ใช่ละ อันนี้น้องน้ำเห็นเป็นเลขหก นี่ เลขหก เห็นเป็นเลขหกนะคะนี่ แล้วก็มีขีดตรงนี้เป็นเลขหนึ่งหรือเปล่า หกหนึ่งหรือเปล่าท่านผู้ชม เนี่ย
ที่สองหรือเปล่าเนี่ย
อืม นั่นปามีเห็นเป็น เลขสองมันว่าอยู่นี่นะ
สอง
อืม หกสองหรือว่าหกหนึ่ง นะคะ หกสองหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชม
ทำพัสดุ
ตามนั้นนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองดูกันนะคะท่านผู้ชมน้องน้ำสิ ตั้งกล้องไว้นี่จากข้าวหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมได้มึง หาเห็นโตบ่หาเห็นบ่ตรงกัน หืม เสียงหลังคา
มา
คือลมแท้น้อท่านผู้ชมมื้อนี้ หรือว่าฝนสิตกคะ
จะได้กินตามที่
อ่ะ ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม อืม ตามนั่นเนาะค่ะ เดี๋ยวส่องเลขธูปให้เมืองไม้อีก ไม่หมดแล้ว สี่สองเก้า ท่านผู้ชม เลขธูปคือจังเลขธูปตรงกันกับอัน กับปู่สีขวัญดำค่ะท่านผู้ชม อืม นะคะ ตรงกันกับปู่สีขวัญดำนะคะท่านผู้ชมเลขธูป นะคะท่านผู้ชมกับต้นมะกล่ำตาแดงนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับตัวเลขนะคะ เป็นเพียงแนวทาง ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม อ่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรล่ะ เลข
ไม่ใช่อย่างนั้น
เลขอันนี้นี่
ชัดชัด
หกหนึ่งศูนย์เจ็ด
หกหนึ่งศูนย์
แม่นบ่ปามี
หรือว่าเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งได้
ใช่ค่ะ ตามนั้นแหละค่ะ
แต่
อ่ะ
อีกสอง
จ้าเอ อ่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะปามี่
ใช่
แล้วเราจะมาลาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปกินส้มตำก่อนค่ะ
อ่ะฮึ
หิวข้าว
เดี๋ยว ค่ะท่านผู้ชมก็เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมกับขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดกับต้นมะกล่ำตาแดงเนาะค่ะท่านผู้ชมกับปูปอมเนาะค่ะก็สรุปนะคะสรุปหน่อย เลขธูปเลขเซียมซี่สรุปให้
อ่ะอ่ะค่ะ
เอฟ ซี ฟังแหน่
เลขเซียมซีได้ห้าศูนย์ห้า
ค่ะ
เลขธูปได้สี่สองเก้าหรือว่าสี่สองหกค่ะ
ค่ะ แมนค่ะท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมนะแล้วก็เดี๋ยวคอยพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมกะรอติดตามนะคะท่านผู้ชมว่าทางช่องน้องน้ำนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดทางใดสถานที่แห่งใดไปกลางวันหรือว่าไปตอนกลางคืนลุยเดียวหรือว่าไปกับผู้ใดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็รอติดตามชมนะคะท่านผู้ชมนะอ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวเพิ่นหิวตำบักฮุงนะคะมื้อนี้จะเป็นหยังอ่านว่นตะเลืองตำบักฮุงนะคะต้องได้กินส้มตำนะคะวันนี้เดี๋ยวจะต้องไปตำส้มตำปิดกล่องแล้วจะได้ไปตำส้มตำเฮ็ดหยัง
อ่ะ
<laughs> อ่านะคะท่านผู้ชมเอาฝากถึง เอฟ ซี หน่อยเร็วอ่าขอให้ เอฟ ซี
อ่ะขอให้ เอฟ ซี สวย ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆค่ะ
ค่ะนะคะก็ตามนั้นนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชม
<laughs>
เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อนนะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะค่ะสำหรับวันนี้สามสาวสามสาวเนาะอันนี้ก็สาวสาวสาวนะคะท่านผู้ชมสามสาวนะคะขอลาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อนนะคะโชคดีเฮงๆปังๆกันทุก
เฮ้ยไม่ใช่สามสาวสิ หลายสาวอยู
อ๋อหลายสาวหลายสาวร่วมกับ
่
เอฟ ซี บ่
ใช
อ๋อนะคะท่านผู้ชมเห็นบ่เปิ่นหูจักเว้านะคะท่านผู้ชมร้านพอท่องแลร้านผู้กองผู้กอง
่
<laughs> นะคะท่านผู้ชมวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ